สวัสดีค่ะ รังรองยกส้านนะคะ จากภาควิชาเทคโนโลยีการบรรจุและวัสดุคณะอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ การศึกษาจริงๆก็จบปริญญาตรีนะคะจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะคะสาขาเคมี แล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็ไปต่อปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกนะคะที่วิทยาลัยปิโตรเลียมและปิโตรเคมีค่ะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะในสาขาโพลิเมอร์ค่ะจากนั้นก็มีโอกาสสมัครงานค่ะก็เริ่มเข้ามาสมัครงานที่คณะอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะแล้วก็ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมงานเป็นอาจารย์นะคะตอนแรกที่เข้ามาก็คืออยู่ในโครงการจัดตั้งภาควิชาเทคโนโลยีทางกระบวนการเคมีและฟิสิกส์ซึ่งเป็นโครงการจัดตั้งที่เขาเพิ่งเริ่มใหม่นะคะแล้วก็อาจารย์ในภาควิชาก็ยังมีน้อยอยู่แล้วก็จำนวนนิสิตก็น้อยช่วงแรกเราสามารถรับได้เฉพาะนิสิตปริญญาตรีนะคะแล้วก็ก็รับนิสิตปริญญาตรีเนี่ยเข้ามาทำเทคนิควิจัยอันนี้ก็คือเป็นที่มาของการทำวิจัยในช่วงต้นนะคะถ้าพูดถึงผลงานนะคะก็น่าจะการที่เราได้มีส่วนร่วมนะคะในการจบการศึกษาของนิสิตน่าจะเป็นตรงนั้นมากกว่าค่ะไม่ว่าจะเป็นนิสิตปริญญาตรีโทหรือว่าเอกคือเรามีส่วนร่วมหรือว่ามีส่วนที่ช่วยให้เขาได้จบการศึกษานะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ภาคภูมิใจก็คือว่าในฐานะอาจารย์เนาะก็คือเหมือนกับเราเองก็มีโอกาสในการพัฒนาบุคลากรนะคะที่มีคุณภาพให้กับประเทศค่ะแนวคิดในการทำงานจริงๆก็อาจจะมีสัก สองสาม ประเด็นนะคะค่ะประเด็นแรกก็คือเรื่องของความรับผิดชอบนะคะความรับผิดชอบเนี่ยถ้าสมมติว่าเราคิดว่าเราจะทำงานอะไรสักอย่างนะคะแล้วก็ก็อาจจะมองว่าเราควรจะทำให้ถึงที่สุดแล้วก็พยายามให้ดีที่สุดนะคะก็คืออันนี้แล้วโดยส่วนใหญ่ความรับผิดชอบก็ก็อาจจะมาพร้อมกับ เราได้รับมอบหมายหรือว่าเราได้รับหน้าที่นั้นมานะคะเราก็ต้องทำของเราให้เต็มที่ค่ะแล้วก็อีกประเด็นนึงนะคะก็น่าจะเป็นเรื่องของ การไม่ไม่หนีปัญหา ค่ะถ้าสมมุติว่าปัญหาเนี่ยคือการทำงานทุกอย่างมีปัญหาหมดนะคะถ้าถ้าเกิดว่าเราไม่พยายามแก้ไปทีละเปราะอะค่ะมันก็จะทำให้ปัญหาเนี่ยก็คือปมมันก็จะแน่นขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วทำให้เราคลายยากขึ้นทีนี้ถ้าเกิดว่าเจอปัญหาค่ะก็คือพยายามแก้แก้ทุกครั้งที่เราเจอปัญหานะคะจากปัญหาเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆคลายไปเองนะคะ ประเด็นสุดท้ายน่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาตนเองอยู่เสมอนะคะสำหรับอาจารย์เนี่ยก็คือว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะมีเรื่องของการสอนการวิจัยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการพัฒนาตนเองเนี่ยมันจะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะคะเพราะว่างานวิจัยเวลาเราทำอะค่ะเอ่อเอ่อเราก็จะต้องมีการค้นคว้าข้อมูลนะคะหรือแม้กระทั่งเราเขียน paper เองเราก็ต้องมีการสืบค้นพวก literature ส่วนในเรื่องของการสอนเราจะต้องมีการเตรียมตัว material สำหรับที่เราจะต้องสอนนิสิตนอกจากนิสิตเนี่ยจะมีการอัปเดตข้อมูลแล้วตัวอาจารย์เองก็อัปเดตด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคือเราต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอในในในเรื่องของการทำงานค่ะแรงบันดาลใจในการทำวิจัยหรือว่าในการทำงานนี่น่าจะเหมือนกันนะคะค่ะเท่าที่มองก็คือว่าโดยส่วนใหญ่แล้วแรงบันดาลใจน่าจะอยู่กับเรื่องของคนแล้วก็เรื่องของงาน พูดกันง่ายๆเอาในเรื่องของงานก่อนแล้วกันนะคะถ้าเป็นในเรื่องของงานเนี่ยถ้าเกิดว่าเราได้ทำงานในสิ่งที่เราชอบนะคะหรือว่าเรามีความรู้สึกว่าเอองานที่เราทำเนี่ยมันมีคุณค่ามีความหมายไม่ว่าจะต่อตัวเราเองหรือว่าต่อผู้อื่นอันนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเออเราอยากทำ รู้สึกว่าเอออยากมาทำงานทำแล้วมันมีความสุขหรือว่าทำแล้วเราสนุกกับมันนะคะถ้าอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของคนส่วนใหญ่เวลาในชีวิตการทำงานเราก็จะเกี่ยวข้องอยู่แค่สองอย่างงานกับคนนะคะอยู่ที่โต๊ะปุ๊บก็มีงานกับคนนี้แหละค่ะเรื่องของคนเนี่ยเราดูตั้งแต่เรื่องของการมี ความสัมพันธ์ที่ดีนะคะถ้าเกิดเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างานหรือว่าอาจจะเป็น ผู้ช่วยวิจัยนิสิตนะคะหรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานของเราเองถ้าเกิดเรามีความสัมพันธ์ที่ดีอันนี้ก็ก็เป็นแรงจูงใจอย่างหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเราอยากมาทำงานนะคะ อันนี้จริงๆจากประสบการณ์เลยนะคะองค์ความรู้อย่างเดียวเนี่ยบางทีอาจจะทำให้งานวิจัยไม่ได้ประสบความสำเร็จนะคะคือองค์ความรู้เนี่ยเรามีอยู่เดิมอะดีแล้วนะคะแล้วก็เราอาจจะต้องหาองค์ความรู้ใหม่เนี่ยเข้ามาด้วยถ้าเกิดเรามีการชิฟ แนวทางของการทำงานวิจัยหรือว่าเราพัฒนาวัสดุใหม่ๆแต่ว่าประเด็นที่สำคัญก็น่าจะเพิ่มมาอีกสองประเด็นค่ะประเด็นแรกก็คือเรื่องของ Facility อย่างเช่นอุปกรณ์เครื่องมือการทำวิจัยถ้าเกิดว่าเราไม่มีความพร้อมที่หน่วยงานต้นสังกัดนะคะมันก็จะทำให้งานวิจัยเนี่ยเดินไปได้ช้านะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือน่าจะเป็นเรื่องของ budget งบประมาณเราก็ต้องมีการขอทุนจากหน่วยงานต่างๆนะคะเพื่อที่จะมาสนับสนุนการทำวิจัยตรงนี้นะคะคืออย่างของของตัวเองเนี่ย เ, เห็นได้ชัดเจนเลยค่ะว่าตอนที่เข้ามาเริ่มงานกับทางคณะอุตสาหกรรมเกษตรใหม่ๆอะค่ะตอนนั้นเนี่ย เดิมเดิมเราจบทางด้านพวกเคมีกับพอลิเมอร์มาใช่ไหมคะแล้วก็ตอนปริญญาโทกับปริญญาเอกเนี่ยก็คือว่าจะทำงานวิจัยเกี่ยวกับทางด้านการสังเคราะห์นะคะก็คือเป็นพวก chemical modification การดัดแปลงโครงสร้างทางเคมีของตัวพอลิเมอร์ค่ะค่ะแต่ว่าพอเข้ามาทางนี้เรื่องของพวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยไม่ไม่ได้มีความพร้อมนะคะแล้วแม้กระทั่งเรื่องของ การที่เรามาอยู่ในภาควิชาเทคโนโลยีการบรรจุและวัสดุอะค่ะก็ทำให้เราต้องมีการ shift งานวิจัยนะคะแล้วเราก็เลยไปมองว่าเออตอนนั้นเนี่ยเรามีเครื่องมืออะไรบ้างที่พอจะทำงานวิจัยได้นะคะก็เป็นโอกาสดีค่ะตอนนั้นก็คือทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยค่ะก็ มีการสนับสนุนเครื่อง Twin Screw Extruder นะคะมาที่คณะอุตสาหกรรมเกษตรค่ะก็เลยให้ทำให้ตรงนั้นนะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราพัฒนาตัว แป้งมันสำปะหลังให้เป็นพลาสติกนะคะโดยใช้เครื่องตัวนี้ในการ formulate สูตรต่างๆนะคะแล้วก็พัฒนามาจนถึงทุกวันนี้ค่ะก็เลยมองว่าจริงๆแล้วบางครั้งเราอาจจะพลิกมุมมองนิดนึงว่าไม่ใช่เรามีองค์ความรู้อยู่เดิมนะคะแล้วเราก็จะต้องทำงานวิจัยทางด้านนี้แต่ว่าเราก็อาจจะต้องปรับให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันด้วยค่ะก็จะทำให้งานวิจัยเนี่ยมันมีความก้าวหน้าไวขึ้นนะคะค่ะจริงๆเรื่องของ collaboration นะคะ ตรงนี้มองว่ามีความสำคัญนะคะแล้วก็เราเองก็มีความร่วมมือกับอาจารย์ในต่างประเทศด้วยนะคะถามว่าความร่วมมือนั้นมาจากไหนก็คือเราก็เริ่มค่อยๆสร้างนะคะอาจจะมีความร่วมมือเดิมอยู่แล้วด้วยนะคะจากตอนที่เราเรียนปริญญาโทปริญญาเอกนะคะก็มีโอกาสได้ไปต่างประเทศแล้วก็ไปทำงานวิจัยระยะสั้นแต่ว่าพอเราเป็นอาจารย์นะคะเราก็ต้องพยายามแสวงหาความร่วมมือกับอาจารย์ต่างประเทศที่มีความเชี่ยวชาญในงานวิจัยที่เราทำนะคะยกตัวอย่างเช่น เรามีนิสิตระดับปริญญาเอกอ่าแล้วก็นิสิตเนี่ยมีทุนวิจัยนะคะแต่ก่อนถ้าเกิดเราทราบกันก็คือทุนสกวนะคะเขาก็จะมีคปกค่ะเขาก็จะมีให้ให้ งบประมาณนิสิตไปทำวิจัย ที่ต่างประเทศนะคะอย่างน้อยก็อาจจะเป็นสักประมาณแปดเดือนถึงหนึ่งปีนะคะเราก็พยายามติดต่ออาจารย์ต่างประเทศที่เขามีผลงานวิจัย ดีๆทางด้านที่เราทำอยู่นะคะแล้วก็เริ่มจากการแลกเปลี่ยนนิสิตก็ให้นิสิตเนี่ยไปนะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็มีการเชิญอาจารย์ต่างประเทศนะคะเราก็อินไว้มาที่ภาควิชานะคะแล้วก็ให้มาดู facility ที่เรามีอยู่เพื่อความร่วมมือจะได้ยั่งยืนต่อไปในอนาคตนะคะแล้วก็เวลาเราเชิญมาเนี่ยเราก็ได้ประโยชน์จากเขาด้วยเราก็เชิญให้เขาให้สัมมนาด้วยนะคะอันนี้อันนี้ก็จะเป็นอีกอีกแนวทางหนึ่งที่จะสร้าง collaboration ที่ยั่งยืนค่ะ จริงๆการทำงานวิจัยอะค่ะอยากให้แบบว่า เรา มีจุดเริ่มต้นก่อนนะคะว่าเราชอบงานวิจัยทางด้านไหนทำอันไหนแล้วมีความสุขก็ให้ทำงานวิจัยทางด้านนั้นนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราต้องดูองค์ประกอบหลายๆด้านก็คืออย่างที่อาจารย์พูดไปก่อนหน้านี้ค่ะว่าเรื่องของนอกจากองค์ความรู้แล้วนะคะเราต้องดู facility ที่มีอยู่ดูในเรื่องของ budget นะคะว่าเรามีอยู่ประมาณไหนนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราทำงานวิจัยที่เกินตัวบางครั้งก็ก็อาจจะทำให้งานวิจัยเนี่ยมีการสะดุดหรือว่าอาจจะชะงักก็ได้นะคะไปไม่ถึงเป้าหมายที่เราวางไว้แต่ถ้าเกิดว่าเราทำงานวิจัยตามที่ เราคิดว่าทุกอย่างมันไปได้หมดเลยอย่างเช่นเรื่องของของ facility ที่มีอยู่นะคะแล้วก็เรื่องของงบประมาณแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เรื่องของ ตัวองค์ความรู้ที่เรามีนะคะก็สามารถเอากลับเอาเอามาปรับใช้ได้แล้วก็ถ้าเกิดล้มเหลวอะค่ะก็พยายามที่จะต้องลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งคือคือคืออย่าอย่าอย่าคิดว่าอะไรอะงานวิจัยทำแล้วจะประสบความสำเร็จเสมอไปนะคะงานวิจัยบางชิ้นเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จแต่มันก็เป็นฐานให้เราต่อยอดขึ้นไปได้ในอนาคตนะคะเราอาจจะดึงกลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะ